สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ที่ติดตามรับชมช่องเศกสกลชาแนล วันนี้ผมพาพี่น้องมาออกหมายนะครับ ก็จะเป็นวันที่สามนะครับผมแต่ว่า หมายเดิมนะครับแต่เปิดหน้าใหม่นะครับเพราะว่า หน้าที่ผมได้ เปิดไว้นั้นก็จะมีนักวางเบ็ดเขาทยอยกันเข้ามานะครับแต่ว่าผม มาสายเลยต้องได้เปิดหน้าใหม่นะครับผม มาดูกันนะครับว่า ผลงานเปิดหน้าใหม่จะเป็นยังไงนะครับ ก็หมายพิกัดอยู่ที่ตำบลโนนหอมอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนะครับผม บรรยากาศวันนี้ก็ ค่อนข้างที่จะดีมากนะครับเพราะว่ามีแสงแดดพายุออกไปแล้วนะครับผม นี่ก็เป็นการเปิด หน้าใหม่นะครับ กับหนองฮากใหญ่ตำบลโนนหอมอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนะครับผมก็เพิ่งมาถึง ก็ลงเบ็ด เสร็จแล้วนะครับผม เรามา จดจ้องอยู่ที่คันเบ็ดนะครับเพราะว่า วันนี้จะดึงหรือไม่ดึงก็ยังไม่ทราบนะครับผม เพราะว่าเป็นการเปิดหน้าใหม่นะครับ กับเหยื่อถังเก่านะครับกับสูตรมะเดื่อผมยังเล่น สูตรมะเดื่ออยู่นะครับเพราะว่ายังตีไม่หมดถังเลยนะครับ วันนี้บรรยากาศสุดยอดมากเลยครับผม แต่ว่าจะมีปลามาดึงไหม มาลุ้นกันครับลุ้นกันไปพร้อมๆกันกับผมเศกสกลนะครับผม วันนี้เซียนเบ็ดก็พากันเข้ามา เยอะพอสมควรอยู่นะครับ พอดีหมายเดิมที่ผมได้ลงไว้นั้น ก็มี เพื่อนๆมาลงกันเรียบร้อยแล้วผมเลยพาพี่น้องออกมาเปิดหน้าใหม่นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับผม รอลุ้นครับผมรอลุ้นครับ วันนี้ผมก็ได้ ใช้เบ็ดอยู่ที่ แปดคันนะครับแต่ลงด้านหลังอีก สามคันนะครับ ด้านหน้าที่ให้พี่น้องชมอยู่นี้จะเป็นห้าคันนะครับผม ก็จะเป็นคันธรรมดา ราคาถูกๆนะครับ รอกก็ราคาถูกๆไม่ได้เน้นที่ของราคานะครับผม ผมใช้ประหยัดต้นทุนไว้นะครับ วันนี้บรรยากาศก็ท้องฟ้าเปิดสวยงามเลยครับผม มาลุ้นกันไปเรื่อยๆนะครับลุ้นกับผมเศกสกล กับเหยื่อที่ทำเองกับมือนะครับผมหมักเอง วันนี้เราก็ มาจดจ้อง ไปเรื่อยๆนะครับกับบรรยากาศดีๆ ลมพัด เบาๆแดดออกนะครับผม สงสัยว่าพายุจะออกจากสกลแล้วนะครับ ก็มีลมหนาวเริ่มเข้ามากันแล้วนะครับผม มีลมหนาวมา เยือนแล้วนะครับ ก็จะย่างเข้าสู่หน้าหนาวแล้วนะครับสกลนคร วันนี้ผมก็ได้ ใช้ตะกร้อที่มีตะขอสองเม็ดนะครับ ก็คิดว่าข้างล่างจะไม่มีอุปสรรคนะครับแต่ก็ต้อง ลองดูนะครับ แต่ถ้า หมายมีอุปสรรคผมก็จะเปลี่ยนใช้ตะกร้อ ที่มีตะขอเม็ดเดียวนะครับผม วันนี้ผมก็เตรียมมานะครับ เซียนเบ็ดคนละฟากฝั่งก็ทยอยกันเข้ามาเยอะแยะแล้วนะครับผม ก็จะมีหลายจุดนะครับ แต่เราก็ไม่อยู่ ใกล้กันนะครับผม ห่างกันเยอะเลยครับ หมายเดิมของผมก็ มีคน มาลงกัน เพราะว่าผมได้มาช้านะครับแต่ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าแบ่งปันกันการหาอยู่หากินนะครับผม เราต้อง แบ่งปันกันไปน้ำใจ แบ่งปันซึ่งกันและกันนะครับผมเล่นด้วยกัน สำหรับนักวางเบ็ดด้วยกันนะครับผม เราก็ไม่ว่ากันใครมาก่อนก็ลงก่อน ผมก็เลย มาเตรียมการลงใหม่นะครับเป็นการเปิดหน้าใหม่ ผมก็ลุ้นรอให้ ปลาเข้ามาดึงเบ็ดนะครับผม ไม่เป็นไรครับ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมช่องเศกสกลชาแนลแล้วก็กดไลค์กด ติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมมา โดยตลอดนะครับผมก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่สละเวลาอันมีค่าเข้ามารับชมให้กำลังใจ เศกสกลก็ มีความยินดียิ่งนะครับมีความดีใจอย่างสูง ตื่นเช้ามาก็ เข้ามาเช็คดูก็โอ้พี่น้องเข้ามาทยอยกันเข้ามาแล้วนะครับผมก็ ดีใจอย่าง มากเลยนะครับผม ก็จะ ทำคลิปให้พี่น้องได้รับชมต่อเนื่องนะครับผม วันนี้ก็มาลุ้นกันต่อครับผม ว่าจะมี ตัวมาดึงไหมนะครับ น้องชายของผมไนท์สกลก็ได้มาแล้วนะครับผม อันนี้น้องชายได้มาทีหลังนะครับ ก็ลงมาถึงเรียบร้อยแล้ว อ่ะมาลุ้นช่วยกันนะครับผม ตอนนี้แดดก็ แรงขึ้นแล้วนะครับผม แต่ก็ลุ้นกันไปเรื่อยๆนะครับผม ว่าจะมีตัวมาดึงไหม ลุ้นกันไปเรื่อยๆครับ อยู่กับผมเศกสกลครับ ชอบหาอยู่หากินแบบ พื้นบ้าน ลมก็เริ่มจะ แรงขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผม คาดว่าจะเป็นตอนกลางวันก็ ตอนใกล้จะเที่ยงก็จะ แรง เรื่อยๆนะครับเพราะว่าเป็นลมหนาว เริ่มเข้ามาเยือนแล้วนะครับผม ต้องทำใจนะครับเพราะว่าเปิดหน้าใหม่นะครับผมปลายังไม่ เคยกินอาหารหน้านี้นะครับ ต้องทำใจ ถ้ามีตัวมาดึงก็ถือว่าอาหารผ่านนะครับสุดยอด ตามปกติแล้วผมเปิดหน้าใหม่ก็ นานครับถึงจะมีตัวเข้ามาดึงเพราะว่ามันไม่ใช่จุดที่มันกินอาหารนะครับ แต่ต้องรอเวลาเราวางไว้ไปเรื่อยๆกินเวลาไปเรื่อยๆนะครับผม พูดง่ายๆว่าต้องใช้เวลาหัดให้ปลามาดึงเหยื่อนะครับผม ให้ปลา ที่อยู่ข้างล่างรู้จักจุดกินอาหาร อยู่ด้วยกันไปเรื่อยๆนะครับผม บรรยากาศก็ยังเงียบอยู่นะครับผม ต้องรอครับ รอให้ ปลามาดึงเบ็ดนะครับ มันก็เป็นเรื่องของ ธรรมชาตินะครับ ก็เราเปิดหน้าใหม่ ปลายังไม่คุ้นกับอาหารของเรานะครับ สังเกตง่ายๆกับเราให้อาหารปลาในบ่อเลี้ยงของเรานะครับ บ่อดินน่ะ เวลาเรา ให้อาหารทุกวันทุกวันในจุดจุดหนึ่งมันก็มารวมตัวกันกินกันเยอะแยะพอเราเปลี่ยนจุด ปลาก็ไม่ค่อยจะรู้นะครับ ว่าจะกินตรงไหนก็ต้องทำใจไปเรื่อยๆครับผม การวางเบ็ดมันต้องใจเย็นที่สุดนะครับ หาเวลาว่างๆนั่งอ่อย ไว้ เป็นไปไม่ได้หรอกครับที่จะ มีเหยื่อที่เด็ดๆวางลงไปประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีแล้วปลาจะดึง ผมไม่เชื่อนะครับว่าจะมีเหยื่อเด็ดขนาดนั้นถ้าเปิดหน้าใหม่ แต่ถ้าจุดจุดนั้นเป็นการวางอยู่แล้ว มันก็เป็นเรื่องของ การวางเบ็ดเป็นธรรมดานะครับปลาต้องเข้าเร็วแต่ว่าเปิดหน้าใหม่ ผมบอกได้เลยว่าทุกตัวครับเหยื่อ ต้องรอเวลากันไปเรื่อยๆนะครับผม ต้องได้ลุ้นกันไปเรื่อยๆว่าจะมีตัวมาดึงไหมเช่นกับ ผมวันนี้นะครับ ลุ้นกันไปเรื่อยๆครับผมอยู่ด้วยกันไปนานๆ โอ้ลมแรงนะครับพี่น้องเอาละครับเริ่มดึงตัวแรกแล้วนะครับผมเอาละครับ มาแล้วครับผมมาแล้วมาแล้ว ไซส์ไหนครับเนี่ย มาชมรอชมกันนะครับ เป็นไซส์ไหน โอเคครับผม มาแล้วครับแต้มแรกของผมมาแล้วนะครับ เป็นปลากระมังไซส์ใหญ่ๆนะครับผม แต้มแรกของผมมาแล้วนะครับหน้าไม้ใหม่นะครับ ไม้เก่าขอโทษด้วยนะครับ ไม้เก่าแต่เปิดหน้าใหม่นะครับผมไซส์ใหญ่นะครับผม สำหรับปลากระมังนะครับผม มาแล้วครับ วันนี้ผมก็ได้ตีไข่แตกแล้วนะครับผม เป็นหนึ่งแต้มนะครับสำหรับเปิดหน้าใหม่นะครับ วันนี้ผมก็มาเหมือนเดิมนะครับมากับน้องชายของผมไนท์สกลนะครับผม อ่าทักทายแฟนๆหน่อยครับนายสวัสดีครับโอเค วันนี้ภาพก็จะเป็นสั่นๆเพราะว่าลมพัดแรงนะครับผม แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าผมตั้งใจที่จะเอาลงให้พี่น้องได้ชมนะครับสำหรับการเปิดหน้าใหม่นะครับผม เอารอชมกันอีกสักพักนะครับ อยู่กับผมไปเรื่อยๆนะครับผม เดี๋ยวขอเวลาปั้นเหยื่อก่อนนะครับเหยื่อของผมก็ยังใช้ตัวเดิมนะครับผม ก็จะเป็นฐานมะเดื่อนะครับผม ซึ่งก็เป็นถังเดิม ที่ยังใช้ไม่หมดนะครับผมก็จะใช้ไปเรื่อยๆครับผม ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าเสียงลมก็พัดอย่างหนักนะครับผมเริ่มหนักขึ้นหนักขึ้นทุกทีแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ผมเศกสกลก็ต้องขออำลาพี่น้องไปก่อนเพราะว่ากินเวลาของพี่น้องมากเกินไปสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนทุกท่านจงโชคดี ผมเศกสกล สวัสดีครับผม
เข้าคือเข้าคือสอง
อ้าวนายสวัสดีครับผม